โรงเรียนวัดราชบพิธ ในสมัยรัชกาลที่ 5 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดการศึกษาในโรงเรียนขึ้นเป็นครั้งแรก เรียกกันในครั้งนั้นว่า โรงเรียนสอนหนังสือไทย โดยใช้บริเวณสถานที่วัดเป็นโรงเรียน โรงเรียนวัดราชบพิธเป็นอีกโรงเรียนหนึ่งที่ถือกำเนิดมาจากโรงเรียนสอนหนังสือไทย เมื่อพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าพระอรุณวิภาคุณากร ทรงดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสองค์แรกในขณะนั้น ได้ทรงจัดตั้งโรงเรียนวัดราชบพิธขึ้น เมื่อปีระกา สัปตศก จุลศักราช 1247 ซึ่งตรงกับพุทธศักราช 2428 และนับเป็นโรงเรียนมัธยมชายล้วน ที่มีความเป็นมายาวนานแห่งหนึ่งของประเทศไทย ถึงสมัยพระเจ้าวรวงศ์เธอ กรมหลวงชินวรสิริวัฒน์ สมเด็จพระสังฆราชเจ้า ได้ประทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์ สร้างตึกสำริดวิทยากร อาคารนี้ได้สร้างขึ้นในเขตพุทธาวาส เป็นอาคารเอกเทศของโรงเรียนเป็นแห่งแรก เมื่อปีพุทธศักราช 2478 และด้วยชื่อเสียงที่ดีงามมาตลอดของโรงเรียน จึงทำให้โรงเรียนเป็นที่นิยมเชื่อถือในหมู่ของผู้ปกครองและนักเรียน และเจริญเรื่อยมาโดยลำดับ ในขณะที่สถานที่ของโรงเรียนนั้นมีพื้นที่จำนวนจำกัด สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณวาสนมหาเถระ สมเด็จพระสังฆราช เจ้าอาวาสวัดราชบพิธลำดับที่ 4 ทรงมีพระประสงค์ที่จะขยับขยายโรงเรียนให้กว้างขวางออกไป จวบจนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2524 ท่านอาจารย์ผลใจสว่าง ได้มีหนังสือกราบทูลให้ทราบว่า มีที่ดินแปลงหนึ่งจำนวน 9 ไร่ 1 งาน 46 ตารางวา เดิมเป็นที่ตั้งอาคารคลังยกระบัดกรมพลาธิการทหารบก ซึ่งท้ายที่สุดแล้วได้ย้ายไปที่จังหวัดนนทบุรี สมเด็จพระสังฆราชจึงทรงพระลิขิตถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกเปรมติณสูลานนท์เพื่อขอบิณฑบาตที่ดินดังกล่าวพลเอกชวลิตยงใจยุทธผู้บัญชาการทหารบกในสมัยนั้น จึงได้ถวายเอกสารสิทธิที่ดินดังกล่าวในนามกองทัพบก เพื่อก่อสร้างโรงเรียนวัดราชบพิธเนื่องในมงคลสมัยเจริญพระชนมายุ 90 พรรษา ในวันที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2531 วันที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2532 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์มาทรงวางศิลาฤกษ์อาคารเรียนโรงเรียนวัดราชบพิธแห่งใหม่ณสวนเจ้าเชษฐ์ อันหนึ่ง อาคารเรียนเดิมที่ตั้งอยู่บริเวณเขตพุทธาวาสนั้น ก็ยังคงใช้เป็นสถานที่เรียนสำหรับนักเรียนส่วนหนึ่ง เพื่อให้เป็นไปตามพระประสงค์ของสมเด็จพระสังฆราชวาสนมหาเถระ ที่จะให้ความผูกพันระหว่างวัดกับโรงเรียนดำรงอยู่ตลอดไป ตลอดระยะเวลา 127 ปี โรงเรียนวัดราชบพิธมีความเจริญก้าวหน้าขึ้นตามลำดับ ด้วยพระเมตตาจากเจ้าอาวาสวัดราชบพิธทุกๆองค์ เป็นองค์อุปถัมภ์โรงเรียน ตราประจำโรงเรียน อักษรรอบอ ล้อมด้วยวงกลมภายใต้ฉัตร5ชั้น และเครื่องหมายชอสอ ภายใต้ฉัตร5ชั้น ซึ่งเป็นตราประจำพระองค์ในพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์สมเด็จพระสังฆราชเจ้า ทางโรงเรียนได้นำตราประจำพระองค์มาประดับบนอกเสื้อของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย พระรูปเหมือนสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ วาสนมหาเถระ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก อัญเชิญมาประดิษฐานภายในพระวิหารน้อยเพื่อไว้สักการะบูชาและน้อมรำลึกถึงพระคุณูปการที่ทรงมีต่อโรงเรียนวัดราชบพิธ วิริเยนะทุกขมัจเจติ เป็นคติพจน์ของโรงเรียน ที่สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวรสิริวัฒน์ได้ทรงประทานไว้ แปลความว่าคนล่วงทุกข์เสียได้ด้วยความเพียร ภายใต้ร่มเงาขาวเหลืองซึ่งเป็นสีประจำโรงเรียนนั้น สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์เป็นเครื่องหมายทางพระพุทธศาสนา เพราะโรงเรียนนี้ถือกำเนิดมาจากวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม และสีเหลือง หมายถึงความระลึกถึงพระคุณในสมเด็จพระสังฆราชเจ้า โรงเรียนนี้อยู่ในความอุปการะของยอดแห่งสงฆ์ผู้เป็นองค์อุปถัมภ์โรงเรียนวัดราชบพิธตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ปรัชญาของโรงเรียน รักโรงเรียน เพียรศึกษา กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม ภาพลักษณ์ของโรงเรียน การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนได้มุ่งปฏิบัติตามนโยบายปฏิรูปการศึกษา และเร่งรัดในด้านวิชาการ เพื่อให้นักเรียนได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานได้อย่างทั่วถึง อีกทั้งยังส่งเสริมสมรรถนะที่สำคัญ 5 ด้านด้วยกันได้แก่ 1. ความสามารถในการสื่อสาร 2. ความสามารถในการคิด 3. ความสามารถในการแก้ปัญหา 4. ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต และ 5. ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี เพื่อให้กระบวนการการพัฒนาคุณภาพการศึกษาสอดคล้องกับบริบทที่เชื่อมโยงกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก การรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวของประชาคมอาเซียน โรงเรียนได้ยกระดับการเรียนรู้ภายใต้รูปแบบ ห้องเรียนไร้พรมแดน ส่งเสริมให้ผู้เรียนและครูใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการสืบค้นข้อมูล การเรียนรู้ การสื่อสาร การแก้ปัญหา การทำงานอย่างมีคุณธรรมจริยธรรม มีความเอื้ออาทรต่อผู้อื่น กตัญญูกตเวทีต่อบุพการีและผู้มีพระคุณ ยอมรับความคิดและวัฒนธรรมที่แตกต่าง เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข มีความตระหนักรู้คุณค่า ร่วมอนุรักษ์พัฒนาสิ่งแวดล้อม และเป็นคนดีของสังคม ส่งเสริมประสบการณ์การเรียนรู้ของนักเรียน จากวิทยากรที่มีความชำนาญเฉพาะทาง และสร้างประสบการณ์การแข่งขันด้านวิชาการทั้งในระดับโรงเรียนและองค์กรอื่นๆ ครูผู้สอนมีความกระตือรือร้น สนใจ ใส่ใจ ดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้นักเรียนได้เรียนรู้ และพัฒนาตนเองตามศักยภาพอย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ ทั้งยังเป็นผู้ที่มีคุณวุฒิ มีความรู้ความสามารถ ตรงกับงานที่รับผิดชอบ และโรงเรียนราชบพิธมีครูเพียงพอในการดำเนินการเรียนการสอน และด้วยศักยภาพของผู้บริหาร ซึ่งต้องมีภาวะความเป็นผู้นำ มีความสามารถในการบริหารจัดการที่ดี ในการพัฒนาหลักสูตรนวัตกรรม และกระบวนการเรียนรู้ ไปสู่การปฏิบัติอย่างมีคุณภาพและประสิทธิภาพ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดี มีการจัดองค์กรโครงสร้าง และบริหารงานอย่างเป็นระบบ ครบวงจร เพื่อให้บรรลุเป้าหมายทางการศึกษา จากการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ ปรัชญา และเป้าประสงค์ของโรงเรียนที่ต้องการนักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โรงเรียนจึงกำหนดอัตลักษณ์ของสถานศึกษาว่า สุภาพบุรุษวิถีพุทธ และบ่งบอกให้เห็นว่า โรงเรียนวัดราชบพิธเป็นโรงเรียนที่ถือกำเนิดมาจากวัดราชบพิธมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม สามารถดำรงตนให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข โรงเรียนวัดราชบพิธมีความพร้อมที่จะขับเคลื่อนไปตามกลไกของระบบการศึกษา เพราะโรงเรียนมีความพร้อมไปด้วยอาคารเรียนที่มีบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมที่ดี มีห้องคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีอันทันสมัย ห้องสมุดขนาดใหญ่ มีโรงยิมในร่ม สระว่ายน้ำ โรงอาหารที่สะอาดและถูกสุขอนามัย ห้องพยาบาลที่มีครูพยาบาลดูแลอย่างใกล้ชิด และสวนหย่อมที่สร้างขึ้นจากแนวคิดของครูและนักเรียน ทำให้เกิดภูมิทัศน์ที่งดงาม ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา นักเรียนโรงเรียนวัดราชบพิธได้นำความภาคภูมิใจมาสู่โรงเรียนอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นศิลปะ ดนตรี กีฬา และวิชาการด้านต่างๆ ศิษย์ราชบพิธนั้นทั้งในอดีตและปัจจุบัน ต่างก็สร้างความภาคภูมิใจให้แก่โรงเรียน และเป็นที่น่าเลื่อมใสของบุคคลทั่วไป จนได้รับความไว้วางใจจากท่านผู้ปกครอง ส่งบุตรหลานเข้ารับการศึกษาเพิ่มขึ้นเป็นประจำทุกปี ความเจริญก้าวหน้าของโรงเรียนวัดราชบพิธจะไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ ถ้าขาดผู้สนับสนุนและส่งเสริมจากองค์ทั้ง 4 ก็คือ วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนวัดราชบพิธ ราชบพิธสมาคม และเครือข่ายผู้ปกครอง ดังวิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนวัดราชบพิธเป็นสถาบันแห่งการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนเป็นคนที่สมบูรณ์ บนพื้นฐานของความเป็นไทยสู่สากล